ให้น้ำหนักกับเรื่องกระแสมากกว่าผลประกอบการนะครับ ซึ่งผลประกอบการเนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องยอมรับสภาพอยู่แล้วว่าครึ่งปีหลังเนี่ยหาตัวที่เติบโตเนี่ยยากมากๆนะครับ ตอนนี้ CK มี backlog เหลือแค่ สามหมื่นห้าพัน ล้านนะครับ ก็ ต่ำสุดในรอบ สิบ ปีนะครับ เรียกว่าหล่อเลี้ยงทนได้แค่ประมาณปีเศษๆ
ครับ
backlog ก็หมดละ โครงการใหญ่ๆที่อยู่ในตลาด ปัจจุบันตึกสูงๆที่เราเห็นเนี่ยผ่านมือ SEAFCO มาทั้งนั้นนะครับ และตอนนี้ backlog เองของ SEAFCO เองเนี่ยก็มีมากเพียงพอที่จะรองรับรายได้ไปอีกสี่ไตรมาสนะครับ
Top Pick หุ้นเด่นในกลุ่มรับเหมาจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะครับ ใช้เกณฑ์ไหนในการคัดหุ้น Top Pick ในกลุ่มนี้ครับคุณประสิทธิ์
ผม ให้น้ำหนักกับเรื่องกระแสมากกว่าผลประกอบการนะครับ ซึ่งผลประกอบการเนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องยอมรับสภาพอยู่แล้วว่าครึ่งปีหลังเนี่ยหาตัวที่เติบโตเนี่ยยากมากๆนะครับ แต่ว่าตัวที่พอมีกระแสแล้วมันน่าจะขับราคาหุ้นขึ้นไปได้เนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าถ้าทุกท่านฟังมาตั้งแต่ต้นก็คงจะพอจะจับทางได้แล้วนะครับสำหรับรับเหมาใหญ่เนี่ยผมให้น้ำหนักไปที่ตัวช.การช่าง
สรุปจุดเด่นของ CK ช.การช่างไม่เกิน สาม ข้อ ว่าทำไมถึงได้เลือก CK ช.การช่างเป็นหุ้นเด่นขนาดใหญ่ในกลุ่มนี้ขอไม่เกิน สาม ข้อครับคุณประสิทธิ์ครับ
ครับข้อที่หนึ่งนะครับเรื่องของกระแสนะครับภายในสิ้นปีนี้มีสองโปรเจกต์ใหญ่ที่ผมคิดว่า CK มีโอกาสสูงที่จะได้เข้ามา ถ้าสองโปรเจกต์นี้มาตามแผนจริงเนี่ยจะเป็นการปลดล็อก CK และทำให้ CK เนี่ยกลับขึ้นมาได้อีกรอบหนึ่งนะครับ โครงการแรกก็คือรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันตกที่ที่เพิ่งพูดไปนะครับว่า CK เองเนี่ยก็เข้าประมูลด้วยร่วมกับเบมนะครับผมคิดว่า CK เองเนี่ยทุกคนมองอยู่ในฐานะเต็งหนึ่งที่จะได้โครงการนี้นะครับเพราะว่าทางเบมเองก็เป็นผู้บริหารรถไฟฟ้าใต้ดินปัจจุบันอยู่และ
อืม
CK เองก็มีประสบการณ์เรื่องงานก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินมากที่สุดแล้วยิ่งมีการเปลี่ยนแปลงตัวเงื่อนไขการประมูลเนี่ยมันเข้าทาง
ครับ
CK เหลือเกินนะครับผมคิดว่าถ้าได้เข้ามาเนี่ยปัจจุบัน CK มี backlog ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ล้านนะครับถ้าได้ตัวสายสีส้มตะวันตกเนี่ย
ครับ
เก้าหมื่นหกพัน นะครับบวกเข้ามาในแสนกว่าล้านละและอีกโครงการหนึ่งคือเขื่อนหลวงหลวงพระบางในสปป.ลาว
อืม ครับ
ซึ่งเป็นโครงการลงทุนภายใต้ CK Power นะครับบริษัทลูกของ CK ใช่ครับหลังจากที่
ลูกเขา
CK จบเขื่อนไซยบุรีละนะครับ step ต่อไปตอนนี้นะครับอยู่ในการ พูดคุยเกี่ยวกับตัวเขื่อนหลวงพระบางซึ่งจริงๆคุยกันมาหลายปีแล้วผมคิดว่าจากการประชุมนักวิเคราะห์ครั้งล่าสุดมาเนี่ยดูเหมือนว่าผู้บริหาร ค่อนข้างจะให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความเชื่อมั่นสูงมากมากพอสมควรเลยนะครับว่าภายในปีนี้น่าจะเห็นเห็นอะไรบางอย่างแล้ว
ครับ
สำหรับโครงการนี้และอาจจะ โชคดีเริ่มก่อสร้างได้ในปีหน้าเลยซึ่งเขื่อนหลวงพระบางเนี่ยไซส์มันนะครับประมาณเกือบ เก้าหมื่น ล้านเช่นเดียวกันถ้าได้สองโปรเจกต์ขึ้นมาคือส้มตะวันตกกับหลวงพระบางเนี่ยจะทำให้
ครับ
backlog CK ขึ้นไปทะลุ สองแสน ล้านอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองเนี่ยผมคิดว่าโครงสร้างธุรกิจของ CK ค่อนข้างที่จะมีการ diversify นะครับ ถึงแม้ว่าในภาวะที่เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย CK ก็ยังมีตัวรายได้เงินปันผลลัพธ์ แล้วก็ตัวส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทลูกเข้ามาหล่อเลี้ยงประมาณปีละ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านนะครับ จากตัวเบม จากตัว ซี เค พี แล้วก็ตัวประปาไทย ซึ่งมันจะแตกต่างจากบริษัทรับเหมาอื่นนะครับ
ครับ
อย่างอิตาเลียนไทย สเต็ก หรือยูนิเองจะไม่มีจุดนี้นะครับทำให้
ครับ
CK เนี่ยในทุกภาวะเศรษฐกิจเนี่ยกำไรเขาจะไม่ได้เหวี่ยงแรงเหมือนบริษัทรับเหมาอื่นครับ
อ๋อ
แล้วประเด็นที่สาม valuation ของ CK ภายใต้วิธี sum of the parts นะครับ ซึ่งเรามีการรวม valuation ของบริษัทลูกไม่ว่าจะเป็น
ครับ
บี เอม ซี เค พี และ ที ที ดับเบิลยู เนี่ยนะครับ โดยมีการใส่ discount ของราคาหุ้นลูกทุกตัวลงไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาเป้าหมายจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ ก็ยังมี upside มากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ ประเด็นที่หนึ่งคือคาดว่าจะมีโอกาสลุ้นงานโปรเจกต์ใหญ่อย่างน้อย สอง โปรเจกต์ หนึ่ง รถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันตก ประเด็นที่สองก็คือ แล้วก็โครงการที่สองก็คือเขื่อนหลวงพระบางที่ลาว ก็คือรับงานจากลูก CK Power นั่นเอง ซึ่ง สอง โปรเจกต์เนี้ยคุณประสิทธิ์บอกว่ารวมๆกันแล้วประมาณ สองแสน ล้านนะครับ นี่คืองานที่มีโอกาสสูงที่ลุ้นจะได้เข้ามานะ ประเด็นที่สองคือแม้งบจะไม่สวยหรือเศรษฐกิจจะไม่ดี แต่ CK จะมีกระแสเงินสดหล่อเลี้ยง และนะครับงบอาจจะไม่เสียหายมากๆ ถ้าเทียบกับเพื่อนในกลุ่ม สรุปอย่างนี้ได้ไหมครับคุณประสิทธิ์
ถูกต้องเลยครับ
พอได้นะ
ถูกต้องครับ
นะแล้วก็ประเด็นประเด็นที่สามก็คือราคาในกระดานตอนนี้ สิบเจ็ดบาทห้าสิบ ห่างจากราคาเป้าหมายคิดลดยังไงแล้วเนี่ย ก็ยังห่างจากราคาเป้าหมายที่ เอเชียพลัสให้ไว้ค่อนข้างเยอะอย่างนั้นใช่ไหมครับคุณประสิทธิ์ครับ
ใช่ครับ
ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมปลายปีนี้หลักทรัพย์ เอเชียพลัส ให้ CK ชอการช่างไว้ที่ ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ ราคาในกระดานณนาทีนี้คือ สิบเจ็ดบาทห้าสิบ ก็คือมีมีแก็ปประมาณ สี่ บาทนะครับ มีแก็ปประมาณ สี่ บาทนะครับ แล้วอะไรล่ะคือความเสี่ยงที่จะทำให้ที่พูดเมื่อสักครู่นี้อาจจะพลิกล็อกก็ได้ อะไรความเสี่ยงที่ CK อาจจะต้องเจอบ้าง ผู้ลงทุนจะได้ชั่งน้ำหนักได้ถูกครับ คุณประสิทธิ์ครับ
ครับ ก็กระแสที่ที่ผมกล่าวไปนะครับ สองโครงการ ถ้าไม่เป็นอย่างนั้น อันนี้คืออันนี้ก็คือความเสี่ยงสำคัญที่สุดเลย เพราะว่าตอนนี้ CK มี backlog เหลือแค่สามหมื่นห้าพันล้านนะครับ ก็ต่ำสุดในรอบ สิบ ปีนะครับ เรียกว่าหล่อเลี้ยงทนได้แค่ประมาณปีเศษๆ
ครับ
backlog ก็หมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการพวกนี้ต้องออกมาและ
ครับ
CK ต้องได้ อันนี้คือความเสี่ยงสำคัญที่สุดครับ
อืม จุดเด่นของ SEAFCO เสาเข็มเจาะขอไม่เกินสามข้อเช่นเดียวกันสำหรับจุดเด่นของ SEAFCO ครับคุณประสิทธิ์ครับ
ครับข้อที่หนึ่งนะครับ SEAFCO เนี่ยต้องเรียกว่าเกิดมานาน บริษัทเก่าแก่นะครับก็คือโครงการใหญ่ๆที่อยู่ในตลาด ปัจจุบันตึกสูงๆที่เราเห็นเนี่ยผ่านมือ SEAFCO มาทั้งนั้นนะครับและตอนนี้ backlog เองของ SEAFCO เองเนี่ยก็มีมากเพียงพอที่จะรองรับรายได้ไปอีกสี่ไตรมาสนะครับโครงการใหญ่ๆที่จะออกมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น ตัวรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินสายสีส้มรถไฟไทยจีนที่ผมกล่าวมาแล้วพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นแหล่งงานป้อนให้กับ SEAFCO ทำต่อไปอีก สามสี่ ปีข้างหน้าอันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นที่หนึ่งนะครับคือประสบการณ์ที่เขามีเยอะมากนะครับจุดเด่นที่สองก็เป็นเรื่องของ backlog ที่ปัจจุบันเนี่ยมันมี มันปลอดภัยสำหรับนักลงทุนนะว่าไม่ต้องไปลุ้นไตรมาสถัดไปจะมี มีเซอร์ไพรส์ในทางลบแค่ไหนนะครับตอนนี้เนี่ยรายได้ secure ไปแล้วถึงประมาณกลางปีหน้านะครับแล้วผมเชื่อว่าโครงการใหญ่ๆที่จะออกมาเนี่ยมันน่าจะมาต่อ มันน่าจะเป็นช่วงที่ ต่อเนื่องกันไปพอดีนะครับจะไม่เห็นการขาดตอนของรายได้นะครับแล้วก็จุดเด่นหนึ่งเนี่ยนะครับ SEAFCO เนี่ย พยายามทำ บริษัทให้เป็นหุ้นปันผลโดยมีการจ่ายเงินปันผลทุกๆไตรมาสนะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องที่หายากมากในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างที่จะเห็นบริษัทไหนจ่ายเงินปันผลทุกไตรมาสนะครับ
ครับหนึ่งบริษัทเก่าแก่นะครับแล้วก็หูผู้บริหารฟิตมากอ่ะท่านอายุเจ็ดสิบกว่าท่านดรณรงค์ทัศนนิพันธ์เนี่ย คุยกับท่านดรณรงค์ทีไรเนี่ยโห คุยแล้วเนี่ยยังรู้สึกถึงไฟในการทำงานยังไม่ได้ลดน้อยลงไปเลยนะคุณประสิทธิ์ รู้สึกไหมครับเวลาคุยกับท่านดรณรงค์ทัศนนิพันธ์เนี่ยบริษัทเก่าแก่และผู้บริหารก็ยังมีไฟในการทำงานไม่ได้
ครับ
เหือดแห้งไปเลยสองคุณประสิทธิ์บอกว่า SEAFCO เขามี backlog ประมาณ สองพัน กว่าล้านมีกินไปอย่างน้อยประมาณกลางปีหน้า นะ
อืม
นะแล้วก็สามก็คือเป็นรับเหมาก่อสร้างที่หายากเพราะมีเงินปันผลทุกไตรมาสแม้จะไม่ไม่เยอะมากก็ตามอย่างนั้นใช่ไหมครับคุณประสิทธิ์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ยังมีค่าขนมหน่อยนะประมาณปันผลประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับเนี่ยครับคุณประสิทธิ์
ผมคิดว่าอยู่ในเลเวลประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีอะครับ
ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับเอาละครับทางหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะครับ แนะนำ SEAFCO ในฐานะหุ้นเด่น ในกลุ่มรับเหมาตัวที่สองนะครับ แนะนำซื้อ SEAFCO แล้วให้ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมปลายปีนี้ไว้เท่าไหร่นะครับคุณประสิทธิ์
เจ็ดบาทสี่สิบสตางค์ครับ
เจ็ดบาทสี่สิบนะครับราคาในกระดานตอนนี้ห้าบาทสิบห้าสตางค์ นะเหลือแก็บประมาณ สองบาทกว่าสองบาทกว่านะครับสำหรับตัว SEAFCO เสาเข็มเจาะนะครับแล้วอะไรเป็นความเสี่ยงที่ SEAFCO มีต้องลุ้นอีกไหมครับ มีบ้างไหมครับคุณประสิทธิ์
ธุรกิจนี้จริงๆใช้แรงงานเยอะนะครับแรงงานต่างด้าวก็เป็นแรงงานหลักเลยนะครับเท่าที่คุยกับทางบริษัทเองเนี่ยผมว่าไม่เฉพาะ SEAFCO หลายๆคนก็เริ่มบ่นแล้วว่าตอนนี้แรงงานขาดแคลนคนที่มี backlog เยอะเนี่ยเร่งงานไม่ค่อยขึ้นเพราะแรงงานมีจำกัดนะครับก็ต้องดูว่าปัญหาแรงงานจะคลี่คลายลงเมื่อไหร่นะครับ